สวัสดีค่ะ พบกันเวลาเดิม ห้าโมงเย็นของทุกๆวันกับช่องเปิดกรุพระขายถูก นี่ก็จะเป็น อี พี ที่ สองร้อยเจ็ดสิบหก แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็มาอุดหนุนพระจากทางช่อง ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ค่ะ อย่าลืมนะคะสนใจองค์ไหนชอบองค์ไหนรีบโทรรีบทักนะคะ วันนี้ก็มีพระสวยๆมากมายเลยนะคะ มาฝากกับทุกๆท่าน แต่จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูไปชมกันเลยค่ะ องค์แรกในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญกรมหลวงปู่มั่นรุ่นพิเศษออกวัดธรรมมงคลกรุงเทพ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ เนื้อทองแดงรมดำสภาพสวย สภาพสวยนะคะ สวยเดิมน่าใช้น่าเก็บค่ะ สำหรับเหรียญกรมหลวงปู่มั่นรุ่นพิเศษนะคะ สวยๆเดิมๆ เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ค่ะ เริ่มที่ราคาเบาๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญครบรอบ หกสิบ ปี หลวงพ่อจรัญวัดอัมพวัน จังหวัดสิงห์บุรี ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ เนื้อทองแดงสภาพสวยมาก สวยเดิมนะคะ น่าเก็บน่าบูชาค่ะ สำหรับเหรียญครบรอบ หกสิบ ปีหลวงพ่อจรัญเดิมๆสวยๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ค่ะ น่าเก็บน่าใช้นะคะ สวยๆเดิมๆ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงปู่หน่ายวัดบ้านแจ้ง ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ออกวัดพฤกษาวนาวัน จังหวัดพิจิตร เนื้อทองแดง สภาพสวยมาก หายาก น่าเก็บน่าบูชานะคะเหรียญสวยเหรียญเดิมนะคะ หายากค่ะ เจอก็ต้องเก็บต้องสะสมนะคะ สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่หน่ายวัดบ้านแจ้ง ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง นะคะ ออกวัดพฤกษวนารามนะคะ จังหวัดพิจิตร เนื้อทองแดงสภาพสวยก็จะอยู่ที่ หนึ่ พันหกร้อย ค่ะน่าเก็บน่าสะสมนะคะหายากค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพ่อแก่วัดตะกูจังหวัดอยุธยาตอกโค้ดยันด้านหลังสภาพสวยสภาพสวยนะคะตอกโค้ดด้านหลังน่าเก็บน่าบูชาค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญพ่อแก่วัดตะกูนะคะสภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะนะเก็บหน้าบูชานะคะกับราคาเบาๆหนึ่งร้อยห้าสิบเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญทรงผนวดในหลวงรเก้าปี สองพันห้าร้อยแปด ออกวัดบวรนิเวศกรุงเทพเนื้อทองแดงสภาพสวย สวยมากสวยเดิมเลยนะคะน่าเก็บน่าบูชาค่ะ ส่วนมากก็เจอเจอแต่สภาพไม่สวยนะคะแต่องค์นี้สวยมากค่ะค่ะสำหรับเหรียญทรงผนวดนะคะในหลวงรเก้าปี สองพันห้าร้อยแปด สวยๆเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ค่ะนะเก็บหน้าบูชานะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญปิดตาเนื้อชินพิมพ์ข้าวหลามตัดหลังยันเก่าไม่ทราบที่สภาพดีมาก สภาพดีมากเลยนะคะเหรียญเก่าเหรียญเดิมเลยนะคะน่าเสียดายไม่ทราบที่ค่ะ ถ้าท่านใดทราบที่ก็จัดไปเลยนะคะกับราคาเบาๆค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญปิดตานะคะเก่าไม่ทราบที่ข้าวหลามตัดหลังยันเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบค่ะน่าเก็บน่าสะสมนะคะเก่าๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อพยุงวัดบัลลังก์รุ่นสองจังหวัดสุพรรณบุรีปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เนื้อทองแดงรมดำสภาพดีนะคะสภาพดีก็น่าเก็บน่าบูชานะคะวันนี้ก็จัดมาถึงสองเหรียญนะคะสภาพเดียวกันทั้งคู่นะคะสวยเดิมค่ะ ที่สำคัญนะคะราคาไม่แรงนะคะเก็บได้ไม่หนักเลยค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อพยุงนะคะวัดบัลลังก์สวยๆเดิมๆสองเหรียญก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะน่าเก็บน่าบูชานะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นหลวงปู่ทวดหลังหนังสือวัดช้างให้ปี สองพันห้าร้อยห้า เนื้อทองเหลืองรมดำพิมพ์วอจุดสภาพสวยสภาพสวยนะคะสวยเดิมน่าเก็บน่าบูชาค่ะ เห็นไหมคะสวยเดิมนะคะขึ้นชื่อว่าหลวงปู่ทวดนะคะน่าเก็บน่าบูชาทุกรุ่นค่ะ ค่ะสำหรับหลวงปู่ทวดหลังหนังสือวัดช้างให้วอจุดสภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่ส พันห้าร้อย ค่ะน่าเก็บน่าบูชานะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระขุนแผนหลวงปู่ทิมวัดพระขาวจังหวัดอยุธยาปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เนื้อผงว่านผสมเกสร ร้อยแปด ชนิดสภาพสวยสภาพสวยนะคะสวยมากนะคะถึงจะเป็นเนื้อผงนะคะแต่พระสวยพระเดิมค่ะ ขุนแผนก็เด่นดังในด้านมหาเสน่ห์นะคะอยู่ยงคงกระพันแคล้วคลาดปลอดภัยน่าใช้น่าเก็บนะคะค่ะสำหรับพระขุนแผนหลวงปู่ทิมวัดพระขาวนะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อยค่ะราคาเบามากเลยนะคะน่าเก็บน่าบูชาเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นล็อกเก็ตเจ้าแม่กวนอิมฉากทองสภาพสวยไม่ทราบที่ สวยมากเลยนะคะล็อกเก็ตสมบูรณ์นะคะ น่าเสียดายไม่ทราบที่นะคะถ้าท่านใดทราบที่ก็จัดไปเลยนะคะราคาเบามากเลยนะคะสำหรับล็อกเก็ตสวยๆเจ้าแม่กวนอิมนะคะ น่าเก็บน่าบูชานะคะค่ะสำหรับล็อกเก็ตเจ้าแม่กวนอิมฉากทองนะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะน่าเก็บน่าบูชาค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นลูกแก้วสารพัดนึกหลวงพ่อฤาษีดิงดำวัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานีสภาพสวยเดิม สวยเดิมนะคะน่าเก็บน่าบูชาค่ะ สภาพไม่ได้ใช้เลยนะคะเห็นไหมคะสวยมากค่ะเป็นลูกแก้วสารพัดนึกนะคะ ค่ะสำหรับลูกแก้วสารพัดนึกหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะสวยๆเดิมๆสมบูรณ์มากองค์นี้ก็จะอยู่ที่สี่ร้อยค่ะน่าเก็บน่าใช้นะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระผงปากน้ำรุ่นหกพระไตรปิฎกวัดปากน้ำกรุงเทพปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง สภาพสวย สวยมากเลยนะคะสวยทั้งสององค์นะคะวันนี้จัดมาสององค์สวยทั้งคู่ค่ะเดี๋ยวเรามาชมชัดๆค่ะ องค์แรกนะคะ พระสวยพระสมบูรณ์นะคะ องค์ที่สองก็พระสวยพระสมบูรณ์ค่ะ เห็นไหมคะสวยเดิมสวยมากเลยนะคะถือว่าสวยสมบูรณ์มากทั้งคู่เลยค่ะ ค่ะสำหรับพระสมเด็จวัดปากน้ำนะคะรุ่นหกสวยๆเดิมๆก็จะอยู่ที่องค์ละสองร้อยห้าสิบค่ะ สวยเดิมทั้งคู่นะคะน่าเก็บน่าบูชานะคะถ้าท่านใดรับสององค์ก็จะอยู่ที่ห้าร้อยนะคะน่าใช้น่าเก็บน่าสะสมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระอู่ทองออกศึกปี สองพันห้าร้อยสิบ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดสุพรรณบุรีเนื้อดินสีดำปลุกเสกพิธีใหญ่สภาพสวยเดิมสวยเดิมนะคะน่าเก็บน่าบูชาค่ะ พระเก่าเนื้อดีเนื้อจัดมากเลยนะคะ ค่ะสำหรับพระอู่ทองออกศึกนะคะสภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะน่าเก็บน่าบูชาค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดวัดพระโคะเนื้อกระไหลเงินปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ต่อโค้ดหมายเลข เจ็ดศูนย์แปด อาจารย์นองวัดทรายขาว ปลุกเสกสภาพสวยสภาพสวยนะคะน่าเก็บน่าบูชาค่ะ สวยเดิมสวยมากนะคะ ตอกหมายเลขด้านล่างนะคะเห็นไหมคะเจ็ดศูนย์แปดนะคะ ค่ะสำหรับรูปหล่อหลวงปู่ทวดนะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะน่าเก็บน่าบูชานะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จหลวงพ่อทองอยู่วัดตักขนนจังหวัดชัยนาทเนื้อดินผสมผงใบลานหลังรูปเหมือนสภาพดีมากหายากน่าเก็บน่าบูชานะคะ องค์นี้จะเป็นผสม เนื้อผงใบลานนะคะ หลังรูปเหมือนนะคะ สวยเก่าน่าเก็บน่าบูชานะคะ ที่สำคัญราคาเบานะคะเก็บได้ไม่หนักเลยนะคะค่ะสำหรับพระสมเด็จหลวงพ่อทองอยู่วัดตักขนนนะคะ เดิมๆหายากองค์นี้ก็จะอยู่ที่สี่ร้อยค่ะนะเก็บหน้าบูชานะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จเนื้อผงเกสรร้อยแปดหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองปี สองพันห้าร้อยเก้า หลังรูปเหมือนสภาพสวยสวยมากเลยนะคะน่าเก็บน่าบูชาค่ะ สำหรับวัตถุมงคลของหลวงพ่อแพรนะคะน่าเก็บน่าใช้ทุกรุ่นนะคะสวยเดิมทุกรุ่นค่ะ ค่ะสำหรับ สมเด็จร้อยแปดนะคะเกสรองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อยค่ะนะเก็บหน้าบูชานะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยหลังหนุมานวัดโคสิตารามปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ออกวัดหนองแขมจังหวัดชัยนาท เนื้ออันปาก้าต่อโค้ดกล่องเดิมสภาพสวยสวยเดิมนะคะน่าเก็บน่าบูชาค่ะเดี๋ยวเรามาชมเหรียญด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะเหรียญสวยเหรียญเดิมนะคะน่าเก็บน่าบูชามากเลยค่ะ ไหมคะพระสวยมากเลยนะคะเดิมๆพร้อมกล่องเดิมนะคะ ตอนนี้เก็บได้ไม่หนักนะคะอนาคตมีแรงเลยนะคะสำหรับเหรียญสวยๆแบบนี้ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อกวยหลังหนุมานนะคะออกวัดหนองแขมจังหวัดชัยนาทสวยๆเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมน่าเก็บน่าบูชาเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระปกใบมะขามรุ่นแรกเนื้อเงินหลวงพ่อเสือตาทิพย์วัดดอนไผ่ใหญ่จังหวัดสิงห์บุรีปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ต่อโค้ดหมายเลขหนึ่งหกกล่องเดิม สวยเดิมนะคะเดี๋ยวเรามาชมด้านในชัดๆกันค่ะค่ะจะเป็นปกนะคะเนื้อเงินนะคะหลวงพ่อเสือตาทิพย์นะคะวัดดอนไผ่ใหญ่นะคะเป็นเนื้อเงินไม่ได้ตัดปีกนะคะ เห็นไหมคะสวยมากเลยนะคะ น่าเก็บน่าบูชานะคะเล็กๆสวยๆเนื้อเงินแท้ค่ะค่ะสำหรับพระปกใบมะขามรุ่นแรกเนื้อเงินหลวงพ่อเสือตาทิพย์นะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่สี่ร้อยค่ะน่าเก็บน่าบูชานะคะสวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระยอดขุนพลเวียงกาหลงเนื้อกระเบื้องเคลือบจังหวัดเชียงรายหลังจานอักขระยันกล่องเดิมน่าเก็บน่าบูชานะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะพระสวยพระเดิมนะคะเป็นเนื้อกระเบื้องเคลือบนะคะ สวยค่ะ ก็แปลกดีนะคะแต่สวยมากนะคะ น่าเก็บน่าบูชาค่ะ ถือว่าสวยสมบูรณ์นะคะพร้อมกล่องเดิมๆค่ะสำหรับพระยอดขุนพลเวียงกาหลงเนื้อกระเบื้องเคลือบนะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะน่าเก็บน่าสะสมนะคะพร้อมกล่องเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระพุทธพิมพ์พนมมือเนื้องาแกะไม่ทราบที่เลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้สภาพสวยมาก สภาพสวยมากเลยนะคะเป็นพระสมเด็จเนื้องาแกะนะคะ เลี่ยมพร้อมใช้นะคะเลี่ยมสวยเลี่ยมเดิมด้วยนะคะ เห็นไหมคะถ้าท่านใดรับไปก็สามารถนำไปใช้นำไปขึ้นคอได้เลยนะคะน่าเสียดายไม่ทราบที่ค่ะ เห็นไหมคะสวยมากค่ะค่ะสำหรับพระพุทธพิมพ์พนมมือเนื้องาแกะนะคะไม่ทราบที่เลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้สภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบค่ะน่าเก็บน่าบูชานะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญโป๊ยข่วย กระจกยันแปดทิศมีไว้กันสิ่งชั่วร้าย พลิกดวงชะตา เนื้อทองแดงสภาพสวย สวยเดิมนะคะน่าเก็บน่าสะสมนะคะ ก็ไม่ค่อยเจอนะคะสำหรับเหรียญลักษณะนี้นะคะหายากนะคะ ก็น่าเก็บน่าใช้เหมือนกันนะคะพลิกดวงชะตานะคะ กันสิ่งชั่วร้ายนะคะน่าเก็บน่าใช้จริงๆนะคะค่ะสำหรับเหรียญป้วยข่วยกระจกยันแปดทิศนะคะมีไว้กันสิ่งชั่วร้ายพลิกดวงชะตาเนื้อทองแดงสภาพสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะน่าเก็บน่าบูชานะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นตะกรุดไม้คูลงรักถักเชือกเก่าไม่ทราบที่สภาพดีมาก เก่าไม่ทราบที่นะคะสภาพดีค่ะ ลงรักถักเชือกนะคะ เห็นไหมคะเป็นไม้คูนะคะ เจาะรูตรงกลางด้วยค่ะ เก่ามากนะคะเห็นไหมคะถ้าท่านใดชอบรักเครื่องรางนะคะก็จัดไปเลยนะคะกับราคาเบาๆนะคะสำหรับชิ้นนี้ค่ะสำหรับตะกรุดไม้คูลงรักถักเชือกเก่าไม่ทราบที่ชิ้นนี้ก็จะอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบค่ะเก่ามากเลยนะคะน่าเก็บน่าบูชาค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นประหลัดขิกไม้ขนุนจานอักขระยันหลวงพ่อเล็กวัดบ้านหนองจังหวัดชัยนาทสภาพสวยหายาก สภาพสวยนะคะมีจานอักขระยันทั้งตัวเลยนะคะสำหรับประหลัดขิกตัวนี้นะคะ สวยนะคะ เห็นไหมคะน่าใช้น่าเก็บนะคะตัวก็ค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะไม่ใช่ตัวเล็กนะคะสำหรับประหลัดขิกตัวนี้นะคะ น่าใช้น่าบูชานะคะค่ะสำหรับประหลัดขิกไม้ขนุนจานอักขระยันหลวงพ่อเล็กนะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่สี่ร้อยค่ะนะเก็บน่าบูชานะคะเก่าๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระกิ่งหลวงพ่อผาเงาวัดพระธาตุผาเงาจังหวัดเชียงรายปีสองพันห้าร้อยสามสิบหกเนื้อทองแดงรมดำกล่องเดิมสภาพสวยนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะค่ะพระสวยพระเดิมนะคะสวยมากค่ะน่าเก็บน่าบูชานะคะ ไม่ได้ใช้เลยนะคะสวยเดิมค่ะ ค่ะสำหรับพระกิ่งหลวงพ่อผาเงานะคะวัดพระธาตุผาเงาจังหวัดเชียงรายสวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะนะเก็บหน้าบูชานะคะกับราคาเบาๆสองร้อยเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะแล้วเราก็มาถึงชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะชิ้นสุดท้ายในวันนี้ก็จะเป็นพระสมเด็จเกศชโย หนึ่งร้อยสิบสี่ปีเมืองอ่างทองปลุกเสกวัดชโยจังหวัดอ่างทองปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสามเนื้อผงกล่องเดิมน่าเก็บน่าบูชานะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะพระสวยมากเลยนะคะพระสวยสมบูรณ์นะคะ ด้านหลังก็จะมี บอกนะคะ หนึ่งร้อยสิบสี่ ปีนะคะ รู้รักสามัคคีนะคะ พระสวยพระสมบูรณ์นะคะ น่าเก็บน่าบูชาค่ะ ค่ะสำหรับพระสมเด็จเกศชโย หนึ่งร้อยสิบสี่ ปีเมืองอ่างทอง ปลุกเสกวัดชโย จังหวัดอ่างทองนะคะ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เนื้อผงกล่องเดิม สวยๆเดิมๆ องค์นี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ค่ะ น่าเก็บน่าบูชานะคะ สวยๆเดิมๆ พร้อมกล่องเดิม ค่ะ นี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะ ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง แล้วเราจะไปเปิดกรุพระร่วมกัน ขอบคุณมากค่ะ